ปี
สวัสดีค่ะ
ห้า
สวัสดีค่ะก่อน
ห้า
หนูชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออาโว
น้องไออุ่น วันนี้ไออุ่นจะมาเล่นอะไร
เวอาเว
เล่นอะไรนี่
เวเป
อ๋อเล่นเป็ด ไหนน้องไออุ่นจะมาเล่นเป็ดนะคะอ่ะโชว์เพื่อนๆดูอ่ะโชว์เป็ดเพื่อนๆดูอ่ะยกเป็ดขึ้นชิไหนยกเป็ดขึ้น ว้าวอ่ะดูไหนมามิดูชิ
ไม่เอาไม่
ไหนมามิจับดูเป็ด โอเค
เอาตับ
นี่ไงเป็ด
เอาตับ
ไหนอ๋อ
เอา
ไออุ่นจับ
เนื้อ
ไหนหางมันหมุนได้ใช่ไหมอ๋อ นี่ไงหางมันหมุนได้ด้วยเด็กๆ ว้าว หางมันหมุนได้ด้วยทุกคน มามีแกะให้
เด็ก
ว้าว เป็ดกาบกาบเป็ดมีขนมด้วย โอ้ เป็ดมีขนมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ ไหนแกะ แกะตรงนี้ก่อน
ตับ ตับ ตับ
ไหนดูแกะดูชิ ว้าว นี่ไง ว้าว มีขนมเยลลี่ด้วย ว้าว มีสีอะไรบ้างนี่
ว้าว
เดี๋ยวเราแกะใส่เป็ดในนี้เนาะ
สอง
แกะใส่เป็ด เดี๋ยวแกะใส่ก่อนนะ
ปิดตับตับ ปิดตับ
นี่ไง เอาเทเลย
ปิด
เทใส่เลย ว้าวว้าวว้าว เทเดน
มันไม่เอง
เอาปิดฝาก่อน
ปิดปลา
นี่ไง
ไม่เอา
อ๋อไม่ปิด อุ่นกินสีอะไร
ที่ชอบ
อ๋อ ไออุ่นกินสีส้ม อร่อยไหม
อะไร
เอาสีอันไหนอีก
ที่
ไหนสีเหลือง
ชอบ ที่ชอบที่ชอบที่ชอบ
สีเหลืองอยู่ตรงไหนคะ
ที่ชอบ
แล้วสีส้ม ไออุ่นกินสีส้มก่อน ดูทุกคนยังไม่หมดเลยนะนี่ ยังมีอีกถุงนี้ ว้าว
เอามา
ว้าย กินเสร็จแล้วไปแปรงฟันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม กินของหวานเสร็จทุกคนเด็กๆต้องแปรงฟันนะคะ
ได้ได้ได้
แปรงฟันทำยังไง <laughs> โอ้เก่งจังเลย โอ้กินสีส้มอีกแล้ว โอ้ อร่อยอร่อย ไออุ่นชอบไหมคะ
ชอบ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เอออร่อยอ่ะตบมือให้ตัวเอง <laughs> อ่ะกินสีเหลืองให้ดูก่อนอ่ะนั่งลง อ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ